บรรยากาศทุ่งนาครับ อันนี้มัน นกกา สวยยายเลี้ยงครับ ครับได้ส่ำนี้ละ หว่าน หว่านมันบ่เกิดครับ นี่ลกดำไหม แดดร้อน บรรยากาศดีครับแต่แดดร้อน น้ำจนแห้งหมดแล้ว น้ำมันจนร้อนหมดแล้วไป
อืม จ้าถ่ายไปเกิดเป็น
ปลามันตายเบิดเลยเนาะ คันมีปลาเนาะ มันร้อนแดด
นี่คือเตาถึงว่าดำมือ
อะ เออ มันก็ หมู่อีเนยมาหา เด็กน้อยบ้านหนองยางนั่นแหละ
ล็อกเฮียนเลยบ่หรอ
มันก็อยู่หั้นอยู่เนาะ เล่นอยู่หน้าบ้านนั่นล่ะ
บ่ล็อกไว้
บ่ได้ล็อกนะอีเนยอยู่อยู่
โอ้ยอีเนยมันก็อยู่นำ ติ๊กน้อยจักบ่มันจักอยู่บ่อีเนย
มันก็เมียละคราวเดียว
มันก็ล็อกไปซอกมันหยัง อ้าวนี่ เหียใจคนไม่แบ่งเหียใจอยู่เฮือน ใจมันอยู่เหียเทียมเนี่ย
นี่ครึ้มละ
คือเขากระเดือด
ครึ้มอยู่แดดอยู่นี่วะ
ขาเขาอยู่หอฟดฟดฟด
หอยก็บ่มีเนาะ หอยคือบ่มีฮึ แต่ก่อนหลายหลายเดะเนาะแม่นอยู่บ่ อืม นาโคกคือว่าแล้วเว้ย